สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาทำชุดเด็กอายุ 4 ขวบกันนะคะ ซึ่งเด็กอายุ 4 ขวบจะมีรอบอกอยู่ที่ 57 เซนติเมตร ซึ่งในแพทเทิร์นได้บวกลบคูณหารไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเสื้อ คอกลม แขนในตัว แล้วก็ต่อที่เอวนะคะ กระโปรงรูดค่ะ แล้วก็ติดกระดุมด้านหลังนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะสาธิต ในผ้าสีดำนะคะ จะได้เห็นเส้นชัด มุมด้านบนนะคะ ให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด แล้วก็จะใช้จุดนี้นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางเลยนะคะ ให้วัดลงมาเป็นความยาวของเสื้อ 13.5 เซนติเมตร ความกว้างของเสื้อซีกเดียว 17 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานลงมานะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ คอหน้าลึก 6 เซนติเมตร คอกว้าง 6 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะโค้งได้ง่าย แล้วก็ให้โค้ง คอด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดรักแร้ค่ะ ให้วัดลงมา 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นจากเส้นข้างคอไปนะคะ จากจุดนี้ก็วัดออกไปเป็นแขนในตัวนะคะ 3 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จากจุดนี้ ก็วัดออกไป 3 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นนี้ ก็วัดลงไป 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นมาที่กึ่งกลางหน้าค่ะ ในจุดนี้ให้โค้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โค้งใต้รักแร้ค่ะ เส้นข้างคอให้เก็บคอนิดหนึ่งนะคะ กันคออ้าสัก 0.2 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็น เสื้อชิ้นหน้า เวลาวางผ้าเสื้อชิ้นหน้าก็วางสันทบค่ะ คอหน้า ก็กุ้นนะคะ กุ้นรอบคอ มาทำชิ้นหลังกันต่อค่ะ ก็ตีเส้นออกมานะคะ แล้วก็กำหนดความยาวเท่ากับชิ้นหน้า คือ 13.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นออกไปเป็นเส้น แล้วก็ตีเส้นออกไปเท่ากับชิ้นหน้าคือ 17 เซนติเมตร เป็นความกว้างของเสื้อซีกเดียวค่ะ ตีเส้นขนานลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน คอหลังลึก 2 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 6 เซนติเมตรจะเท่ากับชิ้นหน้านะคะ แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ จุดรักแร้วัดลง 2.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดออกไป 3 เซนติเมตรจะเป็นแขนในตัวค่ะ จุดนี้ก็วัดออกไป 3 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลงนะคะ 4 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นทุกเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านหลังก็เป็นสาบที่จะติดกระดุมกับรังกระดุมนะคะ ก็วัดออกมา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จุดนี้นะคะก็ให้โค้งเหมือนชิ้นหน้าค่ะ ก็จะได้เป็น เสื้อชิ้นหน้า แล้วก็เสื้อชิ้นหลัง เวลาวางผ้าชิ้นหลังวาง2ชิ้นนะคะ เพราะว่าจะมีกระดุมกับสาบค่ะ จะติดกระดุมแค่ตัวเสื้อนะคะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของกระโปรงกันค่ะ ตีเส้นเป็นความกว้างของกระโปรง 68 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าต้องเผื่อรูดด้วยค่ะ ความยาวของกระโปรง 35 เซนติเมตร ในส่วนนี้ไม่ต้องเผื่อนะคะ ตัดไปตามที่วาดเลยค่ะ แต่ในส่วนของตัวเสื้อต้องเผื่อนิดหนึ่งนะคะ เวลาวางผ้าก็วางสันทบนะคะ แล้วก็เย็บรูดให้พอดีกับเสื้อที่ทำไว้นะคะ ในส่วนที่ไปต่อกันก็ไปต่อกันด้านหลังนะคะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของกระเป๋านะคะ กระเป๋าจะมีความกว้าง 10 เซนติเมตร ความยาว 11 เซนติเมตร ก็จะเป็นกระเป๋า2ใบนะคะ จะติดที่กระโปรงนะคะ ก็จะเป็นแบบที่น่ารักทีเดียวค่ะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ